โอเคล่ะทุกคน ตอนนี้ Star Pass ได้ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อย เรารับของเลยตอนนี้ โอเค นี่เลยนะครับตัวละครใหม่ เป็นหกดาวด้วย เดี๋ยวผมรีวิวนะทุกคน โอเค ดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อันนี้ไข่อีสเตอร์ปะโอเค ก็จะได้แคปซูลกับตัวละครตัวเดียวนะทุกคน แค่นี้ อืม แค่นี้แหละ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้เลยนะทุกคน มันชื่อว่า อะไร Kiritsugu ในเกม ในเกมมันชื่อว่าคิริ Kiritsugu นะทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีวิวกัน มันตีแอร์ด้วยนะประเด็น เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ระยะ ห้าสิบ วิการโจมตี หก ให้วิการโจมตี ห้า นะทุกคน โอเค งั้นเราไปรีวิวกันเลยนะครับทุกคน ไปกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้ผมไปเอาเออร์วินมาก่อนนะทุกคน โอเค ขอบวกเลือด ผมว่าตัวนี้น่าจะดีมั้ง แต่มันเป็นธาตุ เห็นเป็นธาตุพืช น่าจะติด meta อยู่นะ เพราะมันเป็นธาตุพืชไง ตัวแอร์ด้วย แผนตีแอร์ด้วย เริ่มต้นก็ตีแอร์แล้ว โอเค ไหนขอดูสิ โอ้ ระยะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว damage นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง ระยะ ห้าสิบ วิการโจมตี ห้า วินะทุกคน เริ่มแรกตี first เหรอ เอาทำไมเป็นอย่างเงี้ย ดูสิ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ผมจะรีวิวแบบละเอียดก่อนนิดนึง damage เดี๋ยวผมขออัพตอนที่มันเปลี่ยนท่าเลยนะ อ๋อ มันตีเป็นอะไรอ่ะ ฮะ ออนตีมเนวีแล้ว damage อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ระยะ เก้าสิบหก วิการโจมตีเหมือนเดิมนะทุกคน เปลี่ยนเป็น เอ โอ อี Circle แล้วนะครับ อัพไปหมด damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะทุกคน เอฟเฟกต์ก็จะเป็นแบบยิงปืนนะทุกคน โอ้ damage หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสี่นะครับผมระยะร้อยยี่สิบสาม โอ้ยังเปลี่ยนได้อีกเหรอ อาร์ พี จี โอ้ damage อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะทุกคน ระยะร้อยสี่สิบสี่ ความเร็วห้า เฮ้ย ผมว่านะติด meta story แน่นอน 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 ผมว่าติดแน่นอน ผมว่าติดแน่นอน โอ้ แต่ว่านะทุกคน มอนจะแตกแล้ว อุ้ยแต่ระยะ ร้อยหกสิบสองอ่ะทุกคน เฮ้ย เกินปุยมุย
เกินปุยมุ้ยแบบมัน
น่าจะเป็นตัว meta story นะทุกคน โคตรตึงอ่ะ เออ ตึงตึงตึง ตึงจริงครับ ขอลอง buff ดูสิ damage อยู่ที่แสนน่ะ ผมว่า meta story อ่ะ ตัวนี้นะผมแนะนำทำเป็นเวลร้อยแน่นอนครับ ตัวนี้ทำเป็นเวลร้อยแน่นอน เดี๋ยว อันนี้น่าจะติด story นั้นแน่นอนอะ story อะไรนะ story โลกสองอะทุกคน ด่านวันพีซอะครับ เออผมว่าดีนะเนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะทุกคน เมื่อกี้เผลอบวกเลือดตัว มอนเยอะเกินไป ก็รีวิวไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบละเอียดจริงๆนะทุกคน ผมจะรีวิวแบบละเอียด อีกจริงๆก่อน คือแบบโคตรตึงอ่ะทุกคน คิดเอา meta story แน่นอนอ่ะ ผมคิดดูทรงแล้ว นี่ถึงเริ่มแรกมันจะแบบตี first อะไรอย่างงี้นะทุกคน แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งก็คือมันตีไวด้วย แล้วก็ระยะโคตรกว้าง เออ อันแต่มันไอตัวนี้มันมาจากอนิเมะเรื่องอะไรผมไม่รู้นะทุกคน ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คือแบบโคตรตึง ตึง ตึงแบบตึง ตึงเชี่ย ผมว่า meta story อยู่แล้วล่ะครับ เออ meta story โลกสองอ่ะ น่าจะไว้ลงธาตุด่านด่านวันพีซอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ damage อยู่ที่สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อัพแค่ประมาณสองขั้นน่ะทุกคน ก็จะเปลี่ยนท่าแล้ว อัพขั้นต่อไปนะทุกคน นี่ damage แบบ อันนี้แบบระยะ เอ โอ อี Circle ถึงมันมันเหมือนกับอูริวอ่ะทุกคน มันเหมือนอูริวมากเลย แต่ว่าข้อดีของนี้ก็คือมันระยะกว้างกว่าอูริวไง นี่ครับผมดู ระยะโคตรกว้างเหมือนอูริวไหม ผมว่าเหมือนอูริวนะแต่ว่าระยะนี่โคตรกว้างกว้างกว่าอูริวอ่ะ เออ คือแบบ meta story แน่นอนครับทุกคน meta story แน่นอนผมทำเป็นเวลเยอะๆแน่นอนครับตัวนี้ ตึงตึงตึงเชี่ยๆเลยแหละ นี่ดูดิครับ damage แค่เวลหนึ่งก็ damage แสนอ่ะทุกคน คือแบบ โลกสองใช่ไหมทุกคนมัน story ถ้าเป็นตัวตีแอร์มันจะมีแค่อูริวกับเอมิเลียใช่ไหมที่มันเป็นแค่ธาตุน้ำ แต่ว่าพอเพิ่มตัวแอร์ ตัวแอร์ที่เป็นธาตุพืชนี่ อันนี้ติด meta แน่นอนถือว่าดีเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผม เห็นเขาบอกว่า spoil มี story อีก เป็น story My Hero นะทุกคนมีตัวหลุด มีอะไรนะตัวกิกกี้หลุดมาแล้วทุกคน ผม บ๊ายบายไว้เจอกันนะไว้เจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักไกลๆบ้านอยู่ไหนลองบอกได้กา เปิ้นอยากดู เปิดประตูเข้าหัวใจไม่ได้เจ้าชู้